สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Legendary Machine ช่องที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรที่ทรงพลัง และสามารถทำงานหนักได้จริงวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับ Kubota M หกศูนย์สี่ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด รถแทรกเตอร์ที่ยังคงรักษาชื่อเสียงของ Kubota ในเรื่องความทนทาน พร้อมก้าวสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอก ประสิทธิภาพการทำงาน และพาไปชมภายในห้องโดยสารกันแบบสั้นๆ เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ Kubota M หกศูนย์สี่ศูนย์ สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดัน และใช้งานได้จริงสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงเด่นชัดแต่เส้นสายของตัวรถดูทันสมัย และเรียบหรูมากขึ้นฝาครอบเครื่องยนต์มีเส้นสายที่โค้งมนและอากาศพลศาสตร์มากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแค่ช่วยให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีแต่ยังทำให้รถดูแข็งแรงและทันสมัยด้วยกระจังหน้าออกแบบมาให้ทนทานและช่วยระบายความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเวลาทำงานต่อเนื่องไฟเลดรอบตัวรถถูกติดตั้งอย่างเหมาะสม ทำให้มองเห็นชัดเจน ทั้งในช่วงเช้าตรู่หรือค่ำมืด โครงสร้างตัวถังแข็งแรงด้วยเหล็กหนาให้ความมั่นใจเมื่อต้องวิ่งบนพื้นขรุขระหรือพื้นที่ทำงานหนัก ยางขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะ และระยะต่ำสุดจากพื้นทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายงานทางการเกษตร และงานยูทิลิตี้ ส่วนด้านประสิทธิภาพ Kubota M หกศูนย์สี่ศูนย์ สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นจุดที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการปรับปรุงให้แรงและสม่ำเสมอ พร้อมความประหยัดน้ำมัน ที่น่าประทับใจการตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลทำให้ควบคุมรถได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนหรือบรรทุกของหนักเครื่องยนต์ออกแบบ ให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่ร้อนเกินไปหรือสูญเสียประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวนา และผู้ใช้งานที่ต้องการความเชื่อถือได้ระบบเกียร์เข้ากับกำลังเครื่องยนต์ได้ดีช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และแรงบิดส่งไปยังล้ออย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะขับช้าเพื่อทำงานละเอียด หรือขับเร็วเพื่อเคลื่อนย้ายก็ให้ความมั่นคงและควบคุมง่าย ในส่วนระบบไฮดรอลิกก็ถือว่าทำได้ดีระบบไฮดรอลิก ให้แรงยกเพียงพอสามารถยกอุปกรณ์หนักๆ ได้อย่างสบายการต่ออุปกรณ์เสริมทำได้ง่ายระบบตอบสนองเร็วลดเวลาหยุดทำงานและความเหนื่อยล้าของผู้ขับ พี ที โอ ก็ทำงานสม่ำเสมอทำให้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องย่อยฟางหรือเครื่องไถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำทำให้เลี้ยวในพื้นที่แคบง่ายแม้ตอนบรรทุกหนักรถก็